Yo what's up สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมกลับมาอีกครั้งกับเกม Project Zomboid กับหนุ่มมะเร็งเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมเอออยากเอาชื่อนี้ออกมาท่านผู้ชม ก็ต่อกันอ่าจากคลิปเมื่อวานนะท่านผู้ชมอืมเราได้ทำการหาที่พักนะครับท่านผู้ชมอืมผมมะเร็ง ตอนนี้ผมรู้สึกบาดเจ็บปวดมากๆเลย บาดเจ็บร้ายแรงซะด้วยสภาพตอนนี้การป้องกันของผมเต็มร้อย ไม่มีทางที่จะโดนกัด คออาจจะมีสิทธิ์โดนข่วนบ้างบางครั้ง ผมมีทักษะมากมาย ผมรู้สึกหิวตอนนี้ ผมต้องหาอะไรกิน แต่ว่าตอนนี้ผมโอ้ให้ตายสิ เหมือนจะมีซอมบี้ด้านนอกนะ ให้ตายสิเยอะซะด้วย เว้ยเลยตัวทีท่านผู้ชม เราต้องลงไปจริงๆ มาสิเวนมาสิ เดินมาไอ้พวกเวนทีละสองตัวทีละสามตัวน่าได้อยู่ เกือบละว่าจะไม่มีข้างนอก ตายสิ โอ้ยกระตุกด้วย เว้ยเลยเฮ้ยนี่มันซอมบี้ให้ตายสิโอ้ยไอ้เชี่ยแล้วมันโคตรเยอะเลยท่านผู้ชมให้ตายสิโอ้ทางนี้แม่งกระจกแตก เวรเอ้ยแม่งเยอะชิบหาย โอ้นี่มันเยอะให้เชี่ยเลยสัตว์เอ้ย เวรเอ้ยชิบหายกันแล้วทีนี้เยอะมากเลยท่านผู้ชมไหวไหมนี่ <laughs> เราต้องหาที่หลบก่อนท่านผู้ชมชิบหายกันแล้วทีนี้บ้านหลังนี้มีไหมเวรเอ้ยโหมันแห่กันมาแล้วท่านผู้ชมชิบหายแล้วแล้วแม่งห้องนี้ไม่ค่อยมีอะไรเลย กระตุกด้วยโหลดผีไหมเนี่ย โอเค ขอให้มันไม่มีซอมบี้ ชิบหายแล้วโอเค อาหารพวกนี้น่าจะใช้ได้อยู่เราก็กินเลยอันนี้คืออะไรอะเนื้อบดกระป๋องนะครับท่านผู้ชมกินแม่งเลย โอเคเราเพิ่มมาแล้วค่าหิวแต่พวกนี้เรากินไม่ได้นะท่านผู้ชมเราไม่มีที่เปิดนะอะไรอะเนื้อปลาสดสุกโอเคไม่น่าจะเน่ามีอะไรบ้างอะค่าความหิวกินให้หมด เหมือนเราจะปลอดภัยแล้วนะท่านผู้ชมเราวิ่งหนีมานะตอนนี้ชิบหายกันละขอปิดม่านก่อนปิดม่านปิดม่านเออนี่ไงโอเคมีผ้าพันแผลตรงนี้ เก็บไปเลยสบู่แหนบเอาเก็บไปเลยแหนบถึงเราได้ใช้นะท่านผู้ชมพลาสเตอร์เก็บไปเลยอ๋อสำลีก้อนอาจจะต้องใช้เก็บเลยอันนี้แอมโมเนีย ไม่รู้ว่าทำอะไรได้นะท่านผู้ชมมันต้องมีเข็มหรือเปล่าแอมโมเนียเนี่ยผมว่าน่าจะต้องมีเข็มนะท่านผู้ชมอืมโอ้ดูเหมือนว่าเลือดของเราจะเพิ่มเร็วขึ้นนะโอเคเรามาอัปเดตร่างกายกันดีกว่าตอนนี้ ร่างกายของเราปกติ โอ้ยังไม่ปกติบาดเจ็บหนักนะท่านผู้ชมแล้วก็เลือดของเราก็เพิ่มมารัวๆเพราะว่าผมกินข้าวไปเกี่ยวหรือเปล่าไม่รู้อาจจะเป็นเพราะว่าผมกินอาหารเต็มหลอดนะท่านผู้ชมอืมเลือดก็เลยเพิ่มเร็วนะท่านผู้ชมอันนี้เพิ่มช้าละเริ่มเพิ่มช้าแล้วท่านผู้ชมก็ได้อยู่ แล้วผมก็ปรับอันนี้ขึ้นมาแล้วนะปรับค่านอนนะท่านผู้ชมอืมอันนี้คือค่าเอ่อความเมื่อยล้านะถ้าเราเมื่อยเราต้องนอนนะท่านผู้ชมอืมประมาณนี้ นะครับโอเคตอนนี้ มีหนูตายใน ล็อกเกอร์เหมือนจะเป็นหนูเน่า เน่าเสียง่ายด้วยนะท่านผู้ชม จู่ๆมันก็ตายในนี้มันเป็นเพราะอะไรกันเหมือนว่าเราจะปลอดภัยแล้วเหมือนผมจะได้ยินเสียงเป็นเสียงเดินซึ่งผมไม่รู้ว่าเป็นซอมบี้หรือเปล่าโอเคเรามาค้นกันว่ามีอะไรบ้างบ้านหลังนี้ผ้าปิดปากกันขวานใส่ก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชมหรือจะไปใส่ดีนิตยสารเราอ่านก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวมันจะเป็นอ่านให้หมดอย่าให้เหลือทิ้งแม่งเลยโอเคท่านผู้ชมเหมือนห้องนี้จะไม่มีอะไรไปห้องต่อไปกันโอ้โทษที ฉันจะสแลปผมแมววะเนี่ยโอ้นี่ไงรองเท้ามันจะเป็นรองเท้าอะไรนะรองเท้าหุ้มข้อนะท่านผู้ชม อันนี้ใช้ได้นะอันนี้ดีเลยนะครับท่านผู้ชมกางเกงเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนกางเกงจะไม่ดีนะท่านผู้ชมขอโทษที เออตรงนี้เป็นกระสุนปืนใช่หรือเปล่าแล้วก็ถุงมือครึ่งนิ้ว เทปกาวเราต้องใช้อันนี้กระสุนหรือเปล่าวะอันนี้ไม่มีอะไรเลยในนี้ กล่องกระสุนที่ไม่มีกระสุนเนี่ยนะอยู่ด้านในสภาพลิ้นพันหมดแล้วท่านผู้ชม โอเค น่าจะไม่มีอะไรวะห้องนี้โอ้สวยห้องน้ำต้องมียาเอาเป็นแผลมีเปล่าไม่มีเลยโอ้โหให้ตายสิยาต้านเศร้า หวังว่าจะใช้ได้หวังว่าจะได้ใช้แล้วท่านผู้ชมนาฬิกาการแจ้งเตือนความปลอดภัยน่าจะไม่มีอะไร ทิ้งแม่งก็กลัวมันปลุกอะท่านผู้ชมเออมันมีเสื้ออยู่ตรงนี้เราฉีกมันเลยแล้วกันนะท่านผู้ชมเอาชุดอะ เอาผ้ามันมาพันแผลนะท่านผู้ชมนะโอ้ ตรงนี้มี เสื้อให้ฉีกเราก็ฉีกมันนะท่านผู้ชมเดี๋ยวดูก่อนว่าผมชื่ออะไรเอานี่ไงมะเร็งอมองนะท่านผู้ชมวางงานฉีกให้หมดเลยอันไหนฉีกได้ฉีกให้หมดเพราะเราต้องใช้โอเคผ้าพันแผลของเราน่าจะไม่ต้องการแล้วเพราะว่าเรามีเยอะแล้วนะท่านผู้ชมตอนนี้เลือดเรากำลังเพิ่มขึ้นมาแบบเบิ่มๆหวังว่าเราน่าจะไหวอยู่คิดว่านะท่านผู้ชมไหนดูซอมบี้ก่อนไม่ใช่เดี๋ยวคนตายเหมือนจะกินขวดยาหรืออะไรสักอย่างฆ่าตัวตายนะท่านผู้ชมโอเค เดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อนคืออะไรโอ้เป็นพวกนิตยสารนิตยสารช่างยนต์ตรงนี้ฉันต้องการอ่านแม่งเลยเหมือนเราจะไม่ต้องการเราก็ทิ้งแม่งเลยนะท่านผู้ชมหรือไม่เราก็ถ้าเราต้องการอีกเราก็กลับมาดูแค่นั้นแหละ มีปัญหาผมไม่ได้ทำการลงมัดอ่านหนังสือเร็วนะท่านผู้ชมเอ่อเพื่อเป็นการเอ่อเป็นการที่แบบว่าต้องการหนังสือหรือพวกนี้กลับมาอีกครั้งในตอนที่เราตายเราจะใช้วิธีการโกงตายเกิดกลับมาอ่านหนังสือตรงนี้นะท่านผู้ชมเราจะเอารูปอะไรดีเอ่อ หนังสือของเราอ่าเป็นอย่างนี้แล้วกัน แล้วเราต้องสุขภาพตอนนี้เราน่าจะพอไหวนะหวังว่าเราจะสู้กับพวกซอมบี้ได้นะท่านผู้ชมกระตุกเป็นบางครั้งท่านผู้ชมต้องเข้าใจผมด้วยนะมีอาหารที่เน่าเสียง่ายด้วยนะท่านผู้ชมจะอยู่ในตู้เย็นถ้าเราไม่มาเช็คมันตลอดหมายถึงถ้าไฟมันตัดมันอาจจะเน่าได้นะท่านผู้ชม ตรงนี้เราน่าจะมาดูแล้วก่อนที่เราจะออกไปด้านนอกเราต้องดูรอบๆก่อนว่าเราปลอดภัยหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเราจะออกไปเลยนะเหมือนเราจะปลอดภัยหรือไม่ไม่รู้ดูอีกรอบเพราะว่ามีหน้าต่างตรงนี้ดูอีกทีว่าเราปลอดภัยหรือยังคิดว่าเราน่าจะเคลียร์มันได้นะเพราะว่ามันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เท่าที่ดูแล้วนะเดี๋ยวขอเช็คเอ่อกางเกงไอ้หมอนี่ก่อนว่าเราพอจะใส่ได้หรือเปล่าใส่เลยแล้วกันเหมือนกางเกงจะดีนะซอมบี้ฉันขอใส่แล้วกันนะโอ้ยตายสิสายตาพวกมันนี่ดีชะมัดเลยอย่านะเว้ย นี่ไงโดนไปเว้น เรียบร้อยมีอะไรมาฝากฉันไหม ซอมบี้ไม่มีแถวนี้น่าจะปลอดภัยหรือเปล่านะเดี๋ยวเราเคลียร์ให้หมดก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชมหวังว่าเราจะเคลียร์หมดมีซอมบี้ตรงนี้ตัวหนึ่ง ฟาดแม่ง เรียบร้อย มามันเยอะมากเลยนะท่านผู้ชมเราต้องเคลียร์แถวนี้ออกให้หมดก่อนเราค่อยถึงสำรวจบ้านนะท่านผู้ชม เพื่อไม่เป็นการที่แบบว่าไม่ลำบากเกินไปในการค้นหาของเราจะได้สะดวกขึ้นเราจะได้กังวลเรื่องซอมบี้มาข้างหลังอะไรอย่างนี้นะท่านผู้ชมโอเคลงรถตรงนี้เราไม่มีแฉลงนะท่านผู้ชมเราไม่สามารถที่จะงัดมันได้เสียดายมากๆเลยบ้านที่เราจะไปก็คือบ้านตรงหน้าของเรานะท่านผู้ชมเราจะไหวหรือเปล่าไม่รู้ต้องดูอีกทีเหมือนซอมบี้จะเห็นผมแล้ว มาดีพวกเวน เวลามันล้มเอาใช้เท้าเอาก็ได้นะท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชม มันจะมีซอมบี้ตรงนู้น มันไม่วิ่งมาหาเราเลย มันเป็นเพราะอะไรกันนะ โอ้กระตุกชิบหายละ ซอมบี้มานี่ ซอมบี้ เฮ้ย วิ่งชนกันไปอะไรไอ้เวน โอเค ข้างนอกเหมือนจะเคลียร์หรือเปล่านะ โอเคเราน่าจะเคลียร์ข้างนอกได้แล้ว แต่ข้างในเปิดไม่ได้อีกสภาพโอเค เอ้ยเวนเลยตกใจหมดมาอยู่ตรงนี้เหรอ ให้ตายสิชิก็ว่ามันทำไมมันเปิดประตูไม่ได้เฮ้ยเหมือนจะมีของอะไรตรงนี้โอ้ฉันขอสวบแล้วกินขอสวบแล้วกันอันเนี้ยบิดม่านก่อนมีบุหรี่ด้วยนะท่านผู้ชมเบียร์กระป๋องโอ้โหมีแต่เบียร์เว้ยโอ้เหมือนเราจะสุขภาพแข็งแรงขึ้นนะ ตอนนี้เหมือนเราจะอาการจะดีขึ้นแล้วจากที่เรากำลังจะตายนะท่านผู้ชมอันนี้เหมือนจะเป็นสื่อวิดีโออะไรสักอย่างเราเก็บไว้ก่อนก็ได้ก็กันโอเคเหมือนผมจะร้อนสักครู่แล้วผมเอาพัดลมมาแป๊บนึงสักครู่นะท่านผู้ชมโอเค มา ถึงเวลาเราจะสำรวจเอ่อบ้านหลังนี้กันมีอะไรบ้างเนี่ยไม่มี ไม่ตายใช่ ขอให้มีของดีๆตัวนี้ฉันต้องการอันนี้มากปิดม่านก่อนเดี๋ยวซอมบี้เห็น <laughs> เราต้อง save ไว้นะท่านผู้ชมไม่งั้นเราตายอาหารอันนี้ใช้ได้โอ้อันนี้ใช้ได้เลยข้าวโอ๊ก ต้องการคอเลสเตอรอล <laughs> คอเลสเตอรี่สักอย่างนะท่านผู้ชมอันนี้ขอกินเลยแล้วกันค่าความหิวสี่สิบเก็บไว้เลยช็อกโกแลตฉันกินเลยแล้วกันนะ เพิ่มเพิ่มเยอะชิบหายอันนี้เหมือนจะเป็นโกโก้ผงเราต้องไปชงมันหรือเปล่าฉันไม่เข้าใจผมว่าระเบียบจัดมาหรือเปล่าวะเนี่ยนี่ไงระเบียบจัดอ๋อมาอยู่ท่านผู้ชม ใช้ได้ในดูซิข้อมูลตัวละครของเราอาวุธที่ใช้บ่อยก็คือกระบองตำรวจแล้วก็ซอมบี้ที่ฆ่าไปเป็นยี่สิบตัวนะท่านผู้ชมเออผมไม่เจออันนี้เลยอ่ะที่เปิดกระป๋องอ่ะท่านผู้ชมบ้านหลังนี้ไม่มีเลยเรื่องอะไรให้ตายสิมันจะไม่มีอะไรวะเป็นห้องซักรีดนะท่านผู้ชมตรงนั้นตอนนี้ห้องน้ำพลาสเตอร์เก็บไว้เลยโอ้นี่ไง สุดยอดจริงๆอ่าสวยเลยอย่างนี้เก็บไว้เลยกรรไกรอันนี้เก็บไว้ผ้าพันแผลเก็บโอเคมียาแก้ปวดเราก็เก็บเลยนะท่านผู้ชมใช้ได้นะยาแก้ปวดเผื่อเราปวดอะไรอย่างเงี้ยเราก็กินแม่งเลยนะท่านผู้ชมอันนี้ต้องการไม่มีอะไรสวยปากกาแดงสวยเลยอย่างงี้ mark เลยท่านผู้ชม mark เลยโอเค เราก็ mark ไว้นะว่าบ้านหลังไหนที่เรามาแล้วเราก็ mark ไว้นะท่านผู้ชมจะได้เพื่อเป็นการที่ไม่หลง ให้เราไม่หลง นะตรงนี้เป็นชุด มันจะเป็นชุดพยาบาลหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจหนังสือการ์ตูนน่าจะต้องใช้เก็บไว้เลยเมื่อเราจะหิวน้ำไม่ตายสิหิวน้ำเร็วจังผ้าพันแผลโอเคพลาสเตอร์เก็บไว้ก่อนถ้าเราไม่ต้องการเราค่อยทิ้งทีหลังนะท่านผู้ชมเอิมไหนดูซิมียาต้านโลหิตเก็บไว้เลยก็ได้นะท่านผู้ชมโอเคเหมือนเราจะหิวง่ายนะท่านผู้ชมอันนี้เหมือนจะค่าความเหนื่อยล้าของเราเราจะเพิ่มขึ้นมาเยอะ พอสมควรไหนดูทักษะของเราไม่มีปัญหาโอ้นี่ในนาฬิกาฉันต้องการอยู่พอดี ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงนะท่านผู้ชมเหมือนจะค่ำแล้ววันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่มันบอกไหมเนี่ยไอ้ตายสิบอกวันไหมนี่ทำไมมันไม่บอกวันวะ ไอ้ตายสิตรงนี้บอกวันไหมไม่มีโอ้ไอ้ตายสิไอ้ตายซาร่ามันไม่บอกวันเลยตรงนี้มีอะไรบ้างของของดีๆโอเคของดีมากเลยเกือบอีแตะท่านผู้ชม ไอ้ตายสิคืออะไรวะ คืออะไรวะจะไม่เข้าใจป่ะงั้นเราไปบ้านต่อไปกันนะท่านผู้ชมลงรถน่าจะมีหน้าต่างอยู่ละมั้ง เดี๋ยวเราไปดูกันให้ตายสิ ศพมีมันเยอะชิบหายมีกระจกแตกอยู่ด้านบนด้วยให้ตายแม่งลงรถก็ไม่มีหน้าต่างอะไรสักอย่างเข้าก็ไม่ได้อีกให้ตายสิผมขอดูก่อนผมจะไม่ทำเอ่อแถวนี้นะท่านผู้ชมเพราะว่า ผมจะทำแถวเอ่อบ่อน้ำนะ เราจะเล่นไปเรื่อยๆจนเจอบ่อน้ำแล้วผมก็จะ นั่นแหละนะพักที่นะก็ทำที่พักแถวนั้นนะท่านผู้ชม ใช่ป้าพวกเวนพวกป้าเอ้ยนี่ไงตายให้หมดซะก็คือแบบว่าผมจะหาที่พักอยู่ใกล้ๆบ่อน้ำนะเวลาไฟตัดหรือน้ำตัดอะไรอย่างนี้ เราก็จะสามารถดื่มน้ำตรงนั้นได้เลยเหมือนผมจะเจอขวดนะท่านผู้ชมระยะประชิดด้วยนะครับท่านผู้ชมนะใช้ได้เลยอย่างนี้สภาพโคตรดีโบ สุดยอดเลยนี่เหมือนจะเป็นอาวุธมอสนะท่านผู้ชมคิดว่าโว้โว้โว้พวกซอมบี้ สวัสดีคุณยาย ทำไมคุณยายแข็งแรงจังเลย เว้ยนะจะพลิกกลับมาทำไมขอดูหน่อยซิว่ามีอะไรบ้างซอมบี้ คืออะไรมีดอะไรเนี่ยมีดแกะจดหมายโอ้นี่ไงนาฬิกาดำใช้ได้บอกวันไหมบอกวันยังไงวันที่สองเหรอวันที่หนึ่ง วันที่สองน่าจะวันที่สองนะท่านผู้ชม นี่นะเพราะว่าเราเล่นมาแล้วน่าจะวันที่สองเข้าวันที่สองแล้วนะท่านผู้ชมนะอืมประมาณนี้ โอเค เราน่าจะต้องเคลียร์เมืองนี้ก่อนนะท่านผู้ชมแล้วก็เรื่องรถของเราไว้นั่นก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยไปทีหลังหรือไม่เราก็พักตรงแถวนี้ก่อนนะท่านผู้ชมโอเคบ้าเอ้ย บ้านหลังนี้ จะมีตัวอะไรหรือเปล่าขอลองละอย่ามีอะไรโอ้โอ้แผนที่ใช้ได้เลยอันนี้คืออะไรอ่ะหวังว่าน่าจะได้ใช้ <laughs> เก็บไปก่อนนะเออเออเออ เวนะ มีเจ้าของบ้านด้วยนะท่านผู้ชมให้ตายสิดีนะไม่สวบหลังเราตายจะมีแผนที่โอเคเราอ่านแล้วทิ้งแม่ง ไขควงเราเก็บไปเลยเราต้องต้องต้องใช้อันนี้คืออะไรไม่รู้อ๋อน่าจะต้องใช้เก็บแม่งน้ำหนักเท่าไหร่เนี่ย What the fuck น้ำหนักสองเลยเหรอยี่สิบเลยนะทิ้งดีกว่า <laughs> ทิ้งดีกว่าแล้วก็อันนี้ก็ไม่รู้ว่าคืออะไรทิ้งแม่ง นี่มันรายการอะไรอะเสียงดังโอ้โหเสียงอย่างดังตายสิแล้วก็เอ้ยช่างยนต์เล่มหนึ่งฉันอ่านเลยต้องการอันนี้แล้วก็เทปนิตยสารเพาะปลูก โอเคสวยอันนี้น่าจะเป็นเทปเราต้องใช้หรือเปล่าไม่รู้เก็บไว้ก่อนอันนี้ก็เก็บไว้ก่อนนะท่านผู้ชมมันมีช่องไหนที่มันสนุกสนุกไหมนี่ไงได้ค่าเพาะปลูกหาช่องที่มันเพิ่มทักษะนะท่านผู้ชมในขณะที่ซอมบี้ทุบประตูอยู่แล้วก็ดูหนัง <laughs> ดูหนังไปก่อน นะครับท่านผู้ชมเพิ่มอะไรมาบ้างเนี่ยโอ้เพิ่มการเพาะปลูกมานะท่านผู้ชมได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่นะความเมื่อยล้า ลดลงนะท่านผู้ชม ลดลงหรือเพิ่มขึ้นมาพี่เก โอ้เอางี้จะไปเคลียร์มันก่อน <laughs> จะไปเคลียร์มันก่อน เวยนะเวยนะฟาดผิดทาง เกือบตุยแล้ว โอเค เคาะอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ย อุ้ยโทษทีท่านผู้ชมมันเคาะตรงไหนเนี่ยให้ตายสิ โอ้ ไอ้ซอมบี้ว่าจะจะเคาะทำไมประตูดิฮะ มันดังมาจากตรงไหนวะเนี่ย นาฬิกาปลุกโอเคนาฬิกาแดงซะด้วยขอใส่ก่อนแล้วกัน <laughs> ฉันอยากได้นาฬิกาแดงตั้งนานแล้วนะ ท่าเต้น เจ็ดแค่สวยเลยพวกนี้คืออะไรชุดช่างมันไปดีกว่าโอ้โหของสภาพทำไมบ้านมันเกลือจังเลยอ่ะอ่านยังไม่ได้อีกเล่มห้าสภาพอันนี้คืออะไรอ่ะมีท่าเต้นตรงนี้อ่านแม่งเลยอืมซองขยะอะไรก็ไม่รู้ช่างมันโอ้เป็นกล่องขอของดีๆ โอ้เหมือนจะเป็นเทปเอาชีวิตรอดอะไรสักอย่างเก็บไว้เลยพวกนี้คืออะไรอ่ะกางเกงสูทสภาพคืออะไรไม่รู้หนังสือการ์ตูน หวังว่าจะใช้ได้เก็บไปเลยเก็บให้หมดอ่ะ <laughs> ซอมบี้นายมีอะไรบ้างเนี่ยตายสิไม่มีอะไรเลย โอ้ยาแก้ปวดเฉยเลยโอเคป่ะเราน่าจะต้องนอนพักตรงนี้แล้วฉันว่านะมีกระจกตอนนี้ฉันมีขวานซึ่งซอมบี้ให้เรามาให้ตายสิเราสามารถครับผ้าม่านได้หรือเปล่าเราจะมีเศษผ้าเยอะแล้วนะมีแต่คราบผ้าพันแผลให้ตายสิโอ้นี่มันเก็บเสียงนี่หว่าไอเหมือนเก็บเสียงนี่มันจะบักนะท่านผู้ชมคิดว่านะถ้าเราใช้ไปน่าจะได้ยินหรือเปล่าเห็นคนบอกว่ามันบักนะท่านผู้ชมนะหวังว่ามันจะไม่บักอืมผ้าม่านนี่มันเอาจากตรงนี้ได้หรือเปล่านะ เอาม่านออกโอเค เหมือนด้านบนเราจะมีม่านหรือเปล่านะไม่มีว่ะตายสิวิ่งแม่งเลยมีม่านไหมโอ้นี่ไงม่านสวยเลยไม่ใช่อะไรหรอกฉันจะอันเนี้ยปิดม่านแล้วก็จะดูดูไอ้ดูโทรทัศน์น่ะใช่มันจะได้ไอเนี้ยจะได้ปลอดภัยในการดูหนัง <laughs> นะจะได้ปลอดภัยในการดูหนัง ปิดม่านได้ไหมตัวคีย์ขวาปิดม่านอีกสภาพโอเค ตรงนี้ไม่มีม่านไม่เป็นไร ไปนอนดีกว่าไหมโอ้โห ตัวละครเราสั่งเราด้วยด้วย <laughs> ไปนอนดีกว่าไหมด้วย อมติดผ้าม่านโอเคปิดม่านโอเค ตรงนี้ล่ะอ๋อแล้วติดไม่ได้คืออะไร งงอ๋อติดไม่ได้อีกช่างมันแล้วกันดูหนังละโอ้โหรายการปิดซะแล้วให้ตายสิอ่ะตรงนี้ก็ปิดว่ะท่านผู้ชมขอเทปเทปเทปขอทักษะเพิ่มหน่อยสักสักอย่างหนึ่งได้ไหมขอให้ได้ทักษะ ช่างไม้ช่างอะไรก็ได้เอาเอาจริงๆนี่ไงช่างไม้ของแท้จัด บอกเลย เช็ดเคได้ช่างไม้มาเอ้ยเพิ่มอีกแล้วเพิ่มมาอย่างเร็วอุ้ยระดับสองแล้วเอ้ยระดับสามแล้วตอนเนี้ยเฮ้ยจะระดับสี่แล้วท่านผู้ชม <laughs> เยอะกันเร็วเอาว่ะอันนี้คือทักษะนะท่านผู้ชมถ้าเรามีทักษะแบบก็คือแบบช่างไม้อะไรเงี้ยเราต้องมีทักษะช่างไม้ก่อนนะท่านผู้ชมนะอืม ถ้ายิ่งเยอะยิ่งทำอะไรได้หลายอย่างนะท่านผู้ชม ประมาณแบบระดับอะไรอย่างเงี้ยระดับเยอะยิ่งระดับเยอะยิ่งทำได้หลายอย่าง โอเคเทส เดี๋ยวขอตัดตอนที่มันเอ่อดูเทปเสร็จเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวมันนานเกินโอเคท่านผู้ชมเหมือนจะไม่มีอะไรนะเทปสองอันนี้โอเคตอนนี้กี่โมงแล้วเดี๋ยวเราแป๊บนึงนะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเป็นบ้านข้างๆนะท่านผู้ชมโอเค เทปพวกนี้แม่งไม่มีอะไรเลยตายสิห้องนอนตรงไหนบ้างเนี่ยเดี๋ยวนะห้องนอนตรงไหนเนี่ยอ๋อตรงนี้อ๋อไม่ใช่สภาพอ๋อนี่นี่มีที่นอนอยู่โอเคท่านผู้ชมถึงเวลาเราต้องนอนโอเค ข้ามวันไปกลายเป็นวันที่สามตอนนี้ตื่นตื่นตีหนึ่ง <laughs> ติดตายดิท่านผู้ชมเดี๋ยวขอดูก่อนนะท่านผู้ชมนะว่าเราต้องไปที่ไหนกันก่อนคลิปหน้าเราจะมาตรงนี้กันนะท่านผู้ชมมาเอาของกันนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าตอนนี้เรามีอาวุธพร้อมแล้วนะซึ่งว่าพร้อมกันเลยระดับหนึ่งเลยนะท่านผู้ชมตอนนี้โอเคครับท่านผู้ชมน่าจะมีเพียงเท่านี้นะอืมถ้าใครชอบคลิปนี้ story นี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมโอเคครับไว้เจอกันบ๊ายบาย